หลายคนคง ดูรีวิวกันมาบ้างแล้วนะครับ คลิปนี้จะมาบอกพิกัดสั่งซื้อออนไลน์ครับสำหรับปลั๊กพ่วงเต้ารับ แปด ช่องจากแบรนด์ PowerconneX ครับ พิกัดนะครับ อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับสินค้าชิ้นนี้ได้ คุณผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ย้ำกันอีกนิดนะฮะพิกัดสินค้านะครับ อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับปลั๊กพ่วงเต้ารับ แปด ช่อง PowerconneX นะครับ เต้ารับ แปด แปด ช่องสายไฟยาว สาม เมตรครับ รุ่น Double Protection PCX-PXCTTS-TSศูนย์แปด AWศูนย์หนึ่ง ครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาปลั๊กพ่วงไว้ใช้งานครับ แปะพิกัดสั่งซื้อออนไลน์ไว้ให้แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ครับ